ผมถือว่าเป็นรองเท้าราคาหลักพันสองพันที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ต้องการรองเท้าหนัง โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการแกะพัสดุกล่องนี้กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในกล่องมีอะไร ก็ภายในกล่องครับก็จะเป็น Thorogood นะครับตัวข้อสั้นนะครับคู่นี้ Thorogood ข้อสั้นนะครับเบอร์ 7E นะครับพื้น Vibram นะครับสำหรับคู่นี้นะครับแล้วก็สำหรับคู่นี้นะครับก็ซื้อมาใส่เองนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าการที่เราจะซื้อ Thorogood เนี่ยมันมีวิธีขั้นตอนการดูยังไงนะครับสำหรับรองเท้า Thorogood นะครับไม่มีอะไรมากนะครับไม่ได้มีของปลอมขายเยอะเหมือน Red Wing นะครับ สำหรับ Thorogood เนี่ยไม่ได้มีของปลอมขายเยอะเหมือน Red Wing นะครับสบายใจได้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 3,000 บาทแล้วจะสีเบอร์ทรงสภาพนะครับมันก็ อยู่ประมาณนี้ครับสำหรับการดู Thorogood นะครับวิธีการดูของผมเนี่ยถ้าเราซื้อออนไลน์เนี่ยผมก็จะดูพื้นก่อนเลยเป็นอย่างแรกนะครับพื้นนะครับพวกส้นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอันดับแรกๆที่เราจะตัดสินใจนะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้เนี่ยก็โอเคเอามาได้นะครับอย่างเงี้ยก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรับได้นะครับและอย่างแบบไหนที่ถือว่าดีนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็ไม่ได้สึกเยอะก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ราคาที่รับได้ พื้นก็ยังเป็นพื้นรุ่นเก่านะครับสกปรกหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับคู่นี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเนี่ยนะครับ พื้นที่ยังใหม่อยู่เนี่ยลายน้ำมันก็จะยังเห็นชัดนะครับลายน้ำก็ยังเห็นชัดต่างกันที่พื้นเนี่ยที่มันสึกหรอไปแล้วเนี่ยเห็นไหมข้างซ้ายเนี่ยข้างซ้ายคือพื้นที่สึกหรอเยอะนะครับส่วนข้างขวาเนี่ยคือพื้นที่ พื้นยังดีอยู่นะครับ คือคู่ที่พื้นยังดีอยู่นะครับคู่ข้างขวาเนี่ยแต่ว่าอาจจะสกปรกไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพื้นรุ่นใหม่เนี่ยพื้นรุ่นใหม่นะครับ Thorogood รุ่นใหม่เนี่ยผมสังเกตว่าพื้นมันเนี่ยจะหนากว่านะครับพื้นรุ่นเก่า พื้นรุ่นใหม่จะหนากว่าพื้นรุ่นเก่านะครับที่เป็น Vibram นะครับอันนี้คือพื้นของ Thorogood เองเลยนะครับอันนี้คือพื้นตอนที่ยังใช้พื้นของ Vibram อยู่นะครับพื้นของเขาเองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะหนากว่านะครับส่วนความสึกหรอเนี่ยก็อยู่ที่ว่าใครโอเคกับราคานะครับ สำหรับความสึกหรอตรงนี้นะครับ แล้วก็ พื้นเนี่ยก็มาดูกันว่าไม่ได้มีตำหนิแตกหักร้าวหรือว่าตายอะไรนะครับ แล้วก็สำหรับพื้นเสียบส้นเนี่ยครับเขาก็จะเติมพื้นเสียบส้นเนี่ยเขาจะเติมตรงนี้ไปให้เต็มเลย เต็มเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีรอยต่อของพื้นเดิมที่มันสึกไปครับจะเป็นรอยต่อประมาณนี้เลยเนี่ยให้เราเห็นแต่ว่ามันก็จะเอียงตามพื้นเดิมที่สึกไปแล้วนะครับถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องพื้นเติมเนี่ยพื้นแบบนั้นก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าผมก็จะแนะนำการดูในขั้นต่อไปนะครับสำหรับ Thorogood นะครับก็คือหนังนะครับ สภาพของหนังเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้ไหมนะครับคู่เนี้ย หนังมันอะก็เริ่มเป็นกระแล้วนะครับ เนี่ย ปกติแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ สีน้ำตาลประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับคู่นี้หนังมันเริ่มเป็นกระแล้วนะครับ เนี่ยปกติแล้วเนี่ยหนังมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ภายนอกมันเนี่ยเริ่มกระขึ้นแล้ว ก็ ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ ซื้อไปใส่ได้นะครับ ไม่ราคามันไม่ได้แรงอะไรนะครับสำหรับ Thorogood เนี่ย ผมมองว่าเป็นรองเท้าที่ดูดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเทียบกับราคา 1,000-2,000 เนี่ย สำหรับสีน้ำตาลก็มีวิธีการดูหนังประมาณนี้นะครับ แล้วก็ภายนอกเนี่ยถลอกไหมเปื้อนอะไรไหมนะครับ รอยยับยุยี่อะไรอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าพวกนี้ มันซ่อมยากนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถลงครีมได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ หนังเรามาสวยเหมือนแบบนี้ได้นะครับสำหรับสีดำนะครับ สีดำมันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ สำหรับคู่ไหนที่มันเย็นจริงๆอ่ะใช้งานหนักหรือ เขาย้อมแมวมาหรือเปล่าเนี่ยสำหรับสีดำเนี่ยเรามีวิธีการดูว่าโดนย้อมแมวหรือเปล่าก็คือสีได้นะครับ ตรงเนี้ย เราดูเลยเนี่ยถ้าคู่ไหนที่มันเดิมๆอ่ะคู่ไหนที่มันเดิมหรือว่าใช้งานน้อยเนี่ยได้ตรงเนี้ยก็ยังจะขาวสะอาดสว่างอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างคู่เนี้ยมันอาจจะสกปรกหน่อยนะครับ แต่ว่าคู่ไหนนะครับที่เขาลงกีวีลงน้ำยาหนังให้มันดำหรือว่าเพื่อที่เขาจะลบรอยถลอกหรือรอยตำหนิอะไรเนี่ย พวกได้ตรงเนี้ย จะเป็นสีดำเลย จะเป็นสีดำเพราะฉะนั้นน่ะ ก็ต้องระวังว่าด้ายที่เป็นสีดำเนี่ยก็อาจจะบ่งบอกเราได้ว่า Thorogood คู่นั้นน่ะสภาพเนี่ยเริ่มแย่แล้วเริ่มต้องการการดูแลที่แบบว่า ต้องการกีวีต้องการอะไรเยอะขึ้นมาอีกนะครับสำหรับหนังของสีดำก็จะประมาณนี้นะครับ ที่วิธีการดูนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของ soft นะครับ soft เดิมของ Thorogood เนี่ยก็จะเป็น soft ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็น soft เดิมของเขาเลยนะครับ ก็จะมีเจลรองรับแรงกระแทกนะครับ เป็น support ที่ถือว่า โอเคเลยครับ สมราคาของรองเท้า 6-7 พันนะครับ แล้วก็สำหรับคู่ที่ไม่มี soft เนี่ย มันก็จะเป็นยางประมาณนี้นะครับ สำหรับคู่ที่ไม่มี soft เพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่จะซื้อก็ต้องคอยดูด้วยนะครับ ว่าเขามี soft มาให้หรือเปล่า คู่ไหนที่ไม่มี soft ก็จะเป็นพื้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเบอร์นะครับ อย่างคู่นี้นะครับ 7 2E นะครับสำหรับไซส์รองเท้าของ Thorogood เนี่ยก็จะมีเป็นตัว D Dog แบบนี้นะครับ แล้วก็ เป็นตัว 2E นะครับ 2E แบบนี้หมายถึงว่าด้านหน้าเท้าเขาเนี่ยจะกว้างกว่าสำหรับคนที่หน้าเท้าปกติเนี่ยจะสามารถใส่ได้ทั้งหน้าเท้า D แล้วก็หน้าเท้า E นะครับสำหรับหน้าเท้าบานอย่างผมหรือว่าเท้ากว้างนะครับจะสามารถใส่ได้แต่ 2E นะครับหรือว่าอย่างคู่นี้ที่ผมได้มาไม่แพงเนี่ยผมก็จะเปลี่ยน soft ใหม่นะครับผมก็จะเปลี่ยน soft ด้านในที่มันบางลงนะครับเพื่อที่จะสามารถลดความสูงของพื้นรองเท้ากับ ลดเก็บตรงนี้ลงมานะครับไม่ให้ช่วงนี้มันบีบเท้ามากเกินไปก็ สำหรับคู่นี้ก็ พอเปลี่ยน soft แล้วเนี่ย ก็คิดว่าสามารถใส่ได้ในระยะหนึ่งนะครับแบบใส่เดินเล่นนิดๆหน่อยๆได้แต่ว่าถ้าใส่เดินทั้งวันเนี่ย สำหรับคนที่จะใส่ใช้งานทั้งวันเนี่ยผมก็แนะนำให้เลือกที่เหมาะกับหน้าเท้าของตัวเองนะครับสำหรับ Thorogood เนี่ยการใช้งานเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ดูดีเท่า Red Wing นะครับส่วนตัวเนี่ยไม่เคยใส่ Red Wing เพราะว่า Red Wing ที่เป็นทรงหัวจีบแบบนี้นะครับหรือจะเป็นทรงออกฟอร์ดแบบนี้นะครับ Red Wing เนี่ยสภาพดีๆเนี่ยอยู่ที่ 5-6 พันแต่ถ้าเทียบกับ Thorogood เนี่ยอย่างคู่นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณพวกนี้พัน 2,000 3,000นะครับวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับไม่เกิน 3,000 อย่างสวยๆเลยเนี่ยเรื่องราคาเนี่ยต่างกันประมาณครึ่งๆนะครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยผมมองว่าถือว่าโอเคนะครับไม่ได้น่าเกลียดนะครับผมถือว่าเป็นรองเท้าราคาหลักพัน 2,000ที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ต้องการรองเท้าหนังมันโอเคสำหรับงบเท่านี้นะครับผมคิดว่าส่วนการเดินการสวมใส่อะไรเนี่ยผมใช้ในชีวิตประจำวันถือว่าเป็นรองเท้าหนึ่งที่ผมชอบใส่ขี่มอไซค์ออกทริปนะครับ Thorogood เนี่ยสำหรับคลิปแกะกล่องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย